สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft นะครับกับผมเปรมกับช่องลงไปเรื่อยเกมนะครับ แม่ห่างหายกันไปนาน กับการลง แคสเกมไปเรื่อยมาเรามาเล่นกันดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นการเล่นแบบ เล่นไปเรื่อยนะลงคลิปไปจนกว่าจะเบื่อ สร้างโลกชื่อเอาเป็นอันนี้เลย001เกิดอะไรขึ้นก็สร้างโลกใหม่เป็น002ครับทุกคน ไป โอเคครับมาเราก็สร้างโลกเสร็จแล้วเอ้ยแหลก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 ยังโหลดลงมาเสร็จ โอ้ย ไบโอมก็ถือว่าไม่ดีไม่ร้าย ก็ถือว่าใช้ได้มาลุยกันเลยดีกว่าทุกคน ตัดไม้ก่อนเลย ฮึบ ฮึบ เฮ้ย ไม่น่าเลย ฮึบ แต่เอาจริงๆผมไม่ค่อยชอบไม้สีนี้เท่าไหร่อ่ะ ไม่เป็นไร ไม่เรื่องมากไม่ยากจน เอาครับทุกคนต่อไป เราก็จะเล่นแบบเอาชีวิตรอดไปเรื่อยๆเลยนะจนกว่าเราจะแบบจะเบื่อมันก็จบโลก Minecraft ไปได้เลยนะทุกคน ถ้าเกิดเสียงตอบรับดีก็อาจจะมีเรียกว่าอะไร เล่นลงมอดอะไรพวกนี้ทุกคนอาจจะนะอาจจะโอ้แลก โอ้เชิด ตัวอะไรวะ ผมขออนุญาตไปอยู่ใกล้ๆริมน้ำแล้วกันนะ ดูมีอนาคตดี อันนี้ก็น่าจะเป็นภาคใหม่ล่าสุดแล้วนะที่ผมมาเล่นเนี่ย ล่าสุดเลย นะครับภาคล่าสุด โอเค แถวนี้ก็ทำเลก็ ดีอยู่แหละดีแหละดีดีดี มั้ง มาสร้างก่อนเลยอันดับแรก เฮ้ยอีขับมาแพงก่อน โอ้ชิต ก็ผิด sorry มาหมดมาหมด ถ้าอาจจะเห็นผมทำอะไรเร็วๆไปในบางครั้งนะก็ มันติด ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ขออนุญาตเลย จะนั่งทำไมล่ะ ผมจะใช้วิธีการสร้างบ้านแบบลง ไป ข้างล่างก่อนเลยอันดับแรก ผมจะไม่อยู่รอจนมืดหรอกนะ ปึ๊บ เราจะเป็นมนุษย์ถ้ำก่อนคนมนุษย์ถ้ำ ขออนุญาตเป็นมนุษย์ถ้ำชั่วคราว เพลงนี่มันทัดใจจริงๆ ฟังแล้วแบบคิดถึงบ้านเกิดเมืองนอนอ่ะ เป็นเพลงที่ไม่ได้ยินมานานนาน แต่มันจะมีเพลงเก่าของ Minecraft ทุกคนที่แบบโอ้โหได้ยินแล้วแบบจะร้องไห้อะ นึกถึงแบบ วันๆนะยังหวานอยู่ทุกคน ผมคือไปได้กี่ช่องอ่ะ3โอเค ฮึบ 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 ฮึบโอเค ขุดก่อนเลยผมไม่สนอะไรทั้งนั้น ผมจะไม่รอมันดื่มค่อนคืนแล้วค่อยมาทำบ้าน จะอะไรก็ช่างแต่ขอให้มีที่ซุกหัวนอนก่อนตอนนี้ มีเตียงหรอไม่รู้ เอาไว้ก่อนเลย ขอมีที่ที่มั่นคงก่อน ผมไม่อยากเอาไปฉากกับไอ้พวกนั้นตอนคืนแรกทุกคน มันคงจะไม่ดีไม่ดี แต่ผมได้ยินเสียงหมูแล้ว มา อย่าไอ้พวกนั้นโดนผมหมดอะ ชืบ ชืบ จึบ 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 เรียบร้อย อ่ะเอาความกว้างประมาณนี้ก่อน แล้วเราก็จะได้หิน cobblestone ไปใช้ ในปริมาณที่ โอเค มืดเกินไปแล้วมืดเกินไปแล้ว เดี๋ยวเราจะไปย้ายสำมะโนครัวสำมะโนครัวที่ว่าก็มีแค่โต๊ะคราฟนะครับบนอ่ะ ชึบ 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 อึบ โอเค ไหนวะเอานี่ไง โอเค นี่ย่อไปหนึ่งที ตึ๊บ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  ขออนุญาตก่อนเลย ชึบ ขออนุญาตสร้างทางขึ้นทางลงที่ ปลอดภัยแก่ชีวิตและทรัพย์สิน เฮ้ย ชึบ วางไปวางไปวางไป กลัวโดนวางไป ดินมีมากมาย ใช้ไงก็ไม่หมดหรอก โอเคประมาณนี้ ฮะอะไรวะอ๋อ เอามาอีกช่องนั้นกัน โอเค ประมาณนี้ปลอดภัยหายห่วง แต่มันจะเริ่มไม่ปลอดภัยแล้ว ถ้าเกิดยังปล่อยมืดไว้อย่างนี้ เอาวิธีนี้ได้ไหม แม่งไม่ได้อีก ขาก่อน ฟ้า ฟ้าโอเค โอเคละไป ก่อนที่อะไรอะไรจะสายไป ทำไมผมดูรีบจังวะผมไม่แบบ speedrun อะ แต่ไม่มีเลยนะยังไม่มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเลย รีบชิบหายเลย มาแป๊บเดียวได้ที่ซุกหัวนอนละ ชึบชึบ ชึบ ฮะ เฮ้ย แหล่งอาหาร โปรตีน อ้าวไม่โดน โปรตีน ต้องการแกะ ต้องการแกะ แกะ แกะ เรียกได้ว่า critical กันเลยทีเดียวเชียว ตอนนี้ก็ปล่อยไปก่อนแล้วกัน มีฟักทองเฮ้ยแหลกแหลกแหลก โหลด biome ครับคนไม่มีอะไรโหลด biome มันจะไม่มีแกะนะ อุ้ย ปุ๊บก็เจอปั๊บเลย ขอเหล็กแบบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอ่าฮ่า เจอหมู่บ้าน เจอหมู่บ้าน ขอฆ่าแกะก่อน โอเคอย่างนี้ครบค้าสมาคมยาวๆ ไปอุ้ยติดกดชิปวิ่งจากเกมอื่นมา ไป เราไปคบค้าสมาคมเขาดีกว่า ไม่รู้อยากคบกันด้วยกันบอกแต่ไปด้วยกันก่อน คือ เฮ้ยเฮ้ย ไป ไอ้ไปมา เรียบร้อยไหนดูซิโอ้ยแหลกแหลกแหลก สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวหมู่บ้านนี้จะโดนเราเทรดของ ไหนขอดูหน่อยซิ โอเคอู้ ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห โอ้โห ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเก็บค่าธรรมเนียมนะครับผม โอเคอาหารเรามีอาหารยั่งยืนละ อาหารเรายั่งยืนมากทุกคน ฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ฮ่าโอ้ย ติดกดชิปอย่างเดียวเลย ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไป โอ้นี่แหละที่ คนเล่นเกมไหมครับทุกคนรู้จัก นี่ไงว้าว เจอเพชรแล้วเย่เฮ่ ไปดีกว่า โอเคนี่แหละที่ต้องการ ยังแต่เรายังไม่พอใจเอ้ยโอ้โห ก็โชคดีไป เจอซากเรืออยู่ตรงนี้โอ้โหก็โชคดีไป โอ้โหคนอะไรมันจะดวงเฮงขนาดนี้ บ้าเปล่า ขุดของไปขุดของไป แล้วก็ลืมซะว่าทางกลับบ้านอยู่ไหนอะ ไหนดูซิโหแม่งโคตรท่าเรือ ฮึบ วาย ไม่ขึ้น ไหนดูซิ โอ้โห ล้ำซ้ำอ่ะ แผนที่นี้เก็บไว้ ไหนละขอขุดไปใช้เลยกัน คึบ อึ๊บ อยู่ไหนวะ แม่งเก็บไม่ได้โอ้ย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 โอเค ขออนุญาต eat delicious จะหมดละ จะหมดละ เก็บกล่องโอเคไป delicious เลย อร่อยอร่อยล้ำ ดีครับดีครับ เราจะไม่อยู่ที่หมู่บ้านนานนะทุกคน เพราะถ้าเราอยู่ที่หมู่บ้านนานแล้วมันมืดเงี้ย มอนจะสปอนนะ แล้วชาวบ้านเราก็จะตายกันหมด เราต้องการชาวบ้านพวกนี้เก็บไว้ คือผมต้องการทำเทรดอะ เทรดของกับเขา ซึ่งยังไม่ใช่ตอนนี้ เจอกันอีกทีตอนถึงบ้านแล้วกัน ไป เอาละทุกคนเราก็มาถึงบ้านแล้วแม่งมอนเกิดแล้วมอนเกิดแล้วมอนเกิดแล้ว ลงมาปุ๊บมอนแดกหัวซะ ปั๊บไม้ ปั๊บ วางนอนซะโอเค ฮู้ รอดตัวไป โอเค แม่งมืดตึ๊บเลย ขออนุญาต อ่ะ ขอให้มันออกมาเป็นฐานได้สักก้อนหนึ่งพอใจละ ไม่ชอบเตียงสีนี้เลย นี่ผมเลือกมากทุกคน โอ้โหเขียวปัดเลย ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปอย่าไปยุ่งกับเขา ทางใครทางมันอย่าไปยุ่งกับเขา ฮึบอ่ะ ชืบ นะครับเราไม่ต้องไปยุ่งกับเขาครับทุกคน เขามีทางของเขาเรามีทางของเรา เราไม่เหมือนกัน อย่าเหมือนด้วยไม่อยากเหมือน อ่าฮะ ฟ้าฟ้า แล้วก็ต้องการเตียงที่ คลาสสิก ต้องการสีเตียงแบบคลาสสิก โอเค แล้วก็ฟลาบ โอเคได้เรื่อง ขยายบ้านหน่อยดีกว่า ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บ เอาไอ้จริงๆขยายก็ขยายกันแค่ช่องเดียวแหละ ตึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ โอเค เนี่ยแค่นี้ต้องการแค่นี้แหละ ชึบ ต้องให้เท่ากันด้วย ไม่เท่ากันรู้สึกขัดหูขัดตา ชึบ ฮึบ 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 โอเค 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 อ่ะ เรียบร้อยแล้ว ขออนุญาตเก็บ แผนที่นี้เก็บไว้ รอยามจำเป็น นะเก็บไว้ก่อน ยังไม่อยากทำตอนนี้ โอเค ห้าม ถึงปะ เฮ้ย เกือบถึง เรียบร้อย ได้ละ ไป ทีนี้เราก็จะมีอาหารกินที่มันยั่งยืนขึ้นมานิด นิดนึง อ่ะ ปักไฟวะ เพื่อความสดใสและใสสด ตอนนี้ผมก็จำได้แล้วว่า พื้นที่บ้านเราอยู่ไหน ไหนสำรวจสิ เฮ้ย ไข่ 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 อู้ อัปเดตใหม่ไข่เปลี่ยนสีแล้วเหรอเนี่ย แจ๋ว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  เก็บมา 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 อะไรอะ อะไรอะ พุ่มหิ่งห้อย ชื่อแบบนี้คือมันจะเรืองแสงใช่ไหมตอนคืนอะ มันชื่อว่าพุ่มหิ่งห้อยอะ คือมันจะเรืองแสงให้ผมบอก ปักไว้แล้วกัน ตึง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  เฮ้ย ติด รอดูกันถ้ามันเรืองแสงเดี๋ยวเก็บไปเยอะๆ ซึ่งตอนนี้มัน ไม่มีอะไรที่จะดีเด่นขึ้นมาเลย เฮ้ย ชื้อ ไหนดูซิ ตึงตึง ขออนุญาตสำรวจ ขออนุญาตสำรวจ ไอ้ผมไม่อยากลงไปตรงนั้นอะ ขี้เกียจขึ้นใหม่ ชึบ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  ไป ลุย let's go ตึงตึงเอ้ย อ๋อ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร แค่ดิน แค่ดิน นึกว่าเห็นขึ้นมาเป็นหลังคาบ้านอีกแล้ว แหม ประสาทหลอนไปหน่อยสักทีดิ จิตปรุงแต่ง จิตปรุงแต่ง วิ่งไปเลยแล้วอะ ไม่ต้องไปเปลืองอาหาร พอดี รวยแล้ว อาหารเยอะ โอเค เก็บไว้ อันนี้สำคัญ อันนี้สำคัญ ผมวางแผนในอนาคตเรียบร้อยแล้ว โอ้ย ติด ตึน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  ผมว่าเราคงต้องใช้ชีวิตในไบโอมนี้สักพักหนึ่งอะ ไม่ค่อยชินเลย ปกติ เอ้ย ติด ปกติเล่นแต่ในไบโอมมันเนี่ยทุกคน ไบโอมธรรมดา ป่าธรรมดา ตึงตึงตึงโอ้มา เฮ้ย มันไม่มีอะไรน่าสนใจกว่านี้ละผมว่าเราไปขุดเหมืองดีกว่าทุกคน กลับบ้านไปขุดเหมืองกันดีกว่าเยอะเลย โอ้ย โอ้ยรวยรวยของกินกินกินไปเถอะ กินกินไปเถอะไม่มีอะไรหรอก มันไม่ทำให้ของเราลดหรอก เฮ้ยชิบว้าว ไอตัวเมื่อกี้ถ้าเราเอาดาบตีมันจะตายยากใช่ไหมคือมันเป็นเกราะ ขอลองหน่อยแล้วกันอัปเดตมาตัวนี้ไม่รู้มันเป็นอะไร แล้วน้องจะตายให้เราตอนไหน อ๋อก็ตายอยู่ ไม่ drop ด้วย ถ้าไม่ drop อะไรก็ไม่ตีอ่ะ เปลืองเปลืองเปลือง มาดูซิว่าเราจะจำได้ไหมว่าบ้านเราอยู่ทางไหน ไม่ได้ดูพิกัดด้วย นี่ ไหนว่าเอาเนี่ยเนี่ย ชึบชึบ มา เราก็จำได้คร่าวๆแล้ว ตึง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  ไป ทำการ ฮึบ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  ฮึบ ประมาณนี้ อ่าฮะ อ๋อ ไม่จำเป็นเก็บกัน เฮิมเฮิมเฮิมเก็บ เก็บ เก็บ ครับ ฮึบ ฮึบ โอเค เราขาดบางสิ่งบางอย่างไป แม่งเอ้ย ไม่มีเลยนี่หว่า เราไม่มีทาน เอ้ย ชืบ ไหนดูสิ เอ้ยติดโอเค ตึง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  นี่แหละต้นเล็กๆดิ ฮึบ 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 ไหนดูสิ ไป วิ่ง จะยอจะยออะไรคือจะยอจะย่ออย่างเดียวเลย ติดเกมอื่นมา จะวิ่งอ่ะคนมันจะวิ่งอ่ะ คนมันจะวิ่งอ่ะทุกคน โอเค น่าจะได้ถ่านสัก2 อัน ไป ขุดดิ่งเลย เราจะขุดเหมือนแบบสตริปมานะทุกคน ไม่รู้เรียกถูกป่ะนะ ฮึบ ฮึบโอเคมืดละลง ไม่ได้ละไปเอาถ่านก่อน เชฟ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  โอเค เราเอาแค่8แท่งพอเดี๋ยวลงไปเราก็เจอถ่านอีก มั้ง วิธีนี้จะเป็นการขุดเหมืองที่ดีและมีประสิทธิภาพทุกคน ขุดลงไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงชั้นที่แบบ เบดล็อกอะ ชึบ ขออนุญาตจัดสรรก่อน เอ้ยยังโอ เค ต่อ ถ้าระหว่างนี้มันน่าเบื่อนะทุกคน เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เจออะไรบางอย่างตัด ปุ๊ รู้สึกต้องกี้เหมือนผมจะเจอเหล็กหนึ่งก้อน ก้อนเดียวเองเหรอ ก้อนเดียวเองเหรอ ไม่ก้อนเดียว นี่ทุกคนเวลาเจอเหล็กแบบตอนเมื่อกี้นะ ลองขุดดูทั่ว ทั่ว คือเคหมดแล้วล่ะ ถ้าขนาดนี้ไม่เจอมันคงจะหมดแล้วล่ะทุกคน ไปต่อโอ้แตกซะแล้ว อ่ะต่อ โอเคทุกคนตอนนี้ก็ครบไฟแล้วหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรายังไม่เจอถ่านเลยสักนิดเดียวนะ ของที่แบบ ตอนเริ่มเกมตอนท้ายเกมไม่ค่อยจะมีประโยชน์นะ อ้าว เจอถ้ำ แจ่มวาวเลย แจ่มวาวเลยทุกคนขออนุญาตนั่ง โอเค ฮึบฮึบ โอเคจะมีอะไรมาตูดมาตุ๋ยตูดตื้อตาดเราหรือเปล่า นี่ทำกันลึกใช้ได้ โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยทุกคน เอาเดี๋ยว ขออนุญาตเลย อ่ะเจอทองเหล็กไม่มี เจอลาวาแล้วไง โอ้โหปี แค่ต้องการแสงไฟอะทุกอย่างจะโอเคขึ้น เยอะเลย แค่แสงไฟเท่านั้นปึ๊บอื้อ อ่าฮ่าเรามาจากตรงไหนวะ จากตรงนี้ จากตรงขึ้นไม่ได้อ่ะโอเคได้ เกือบได้แล้ว อ่ะ เขาเนี่ยเอาไงต่ออ่ะ คือไม่มีถ่านอ่ะ สวนน้ำเข้าไป เข้าไป มีถ่านไหมอาจจะมืดๆหน่อยนะทุกคน เฮ้ยเอาละได้ยินเสียงอะไรไหมทุกคน ไปดีกว่า ไม่มีถ่านแล้วไปดีกว่า ไปแล้วจ้าไปเราขึ้นไปเจอกันข้างบนนะทุกคน จู้โอเคเราก็ขึ้นมาถึงแล้วครับทุกคน มาตอนนี้มืด นอนเลย นอนก่อนเลย โอเค ผมว่าตอนนี้ผมว่าจะค้างไว้ที่ประมาณนี้นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ มีความคืบหน้านิดหน่อยเล็กน้อยถึงปานกลาง ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็มีอะไรมาคุยก็มาคุยกันได้นะ อยากคุยเหงาเหงา อยากคุยด้วย อยากคุยด้วย มาแล้วก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นแสดงความรู้อันนั้นไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกัน ได้นะครับ ส่วนวันนี้ผมก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ